เฮ้ยเฮ้ยเอลสูตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยมันตาที่เบอร์
อืม double kill แต่มันจะเข้ากู
โอ้
ตาย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ เอ็กคิว เอลสู เอ็กคิว กันเลย
ฮะเอลสู่เอลคิว
เออ โอ้โหจีสัส เจอแล้วกูซีดเลย นี่นะนี่เป็นไงล่ะหน้า
เอาไอ้เหี้ยปลาดอกไม่โดน
ไปเลยตอนนี้ไม่เท่าไหร่หรอกถ้ามันไป
ไอ้เหี้ย
แตก
อุ้ยอลิสปากัดหรือสกัดนะ
ปลากัดปลากัดปลากัด carry
อ๋อปากัดกูได้ยินเป็นสกัดไอ้เหี้ย อืม ดีไอ้เหี้ย
ไอ้กู carry เองกู carry เอง
ไปแค่เรียดีแล้วไป อาดูอินอาดูอินอะไรอาดูอินลมเฟอร์เรนป่าชัวร์อืมไม่เหี้ยอาดูอินอาดูอินคงไม่ใช่ป่าหรอกมั้ง
อืม โครงการป่าคนละครึ่งไง
มันคงจะมาเวทป่ากูก็แหละ
เออ
งั้นป่าใครป่ามันแล้วกัน <laughs> ลาก่อน ดูเห็นแก่ตัวจังว่ายังไงแล้ว
เนี่ย
ต้องให้อลิส
ไอ้กูไม่มี กูไม่มีภาระอันใหญ่ยิ่งเว้ยเพราะฉะนั้นตานี้กูสามารถออกอพอคาลิปชิ้นแรกได้เลยเฮีย ให้ก็เบสเอาวักกอนี่ก่อน
ก็แล้วแต่มึงนะ
แล้วกูก็จะไม่ขึ้นตัดเลือด ถึงกูจะเป็นคนที่ตัดเลือดได้ดีสุดในทีมนี้ก็เถอะ
ไม่ใช่แล้วตัดเลือดคงไม่ใช่เรื่องมั้งไอ้เหี้ยอลิสตัดมันดูดีกว่าแรดอยู่
เฮ้ย คือมึงไม่ไปการบัฟให้กูเลยอะอลิส
อันนี้ไปกันดิ
อืมเอาไปไหนล่ะ
คือมันเงียบแปลกๆแล้วนะเว้ยคือมึงไม่ไปการจริงเหรอ
ดูให้ก็ได้ ดูอยู่ดูอยู่
โอเค
เพื่อนบัฟมึงหายแล้ว
คนละครึ่งเหรอ
กูว่าป่าคนละครึ่งแน่เลยเฮีย
จริงเหรอ
ไอ้เชี่ยเกิดสองเท่าชิบหายแล้ว ต้องรีบต้องรีบจบแล้วตานี้อ่ะเกิดสองเท่า
กูไม่ใช่ ดี พี เอส อลิสใจเย็นโอ้อลิส ดี พี เอส แรงกว่ากูอีกไอ้เหี้ย เฮ้ย
อุ้ยเฟอร์เรนไม่ใช่
อลิสอลิส โอ้อลิสไม่ตีอย่างแรงอ่ะ
เออจริงนะเว้ยเฮียคงป่า
น่าจะปล่อยให้คาริเติบโต
อุ้ยอาดูอินอาดูอินอาดูอินน่ารักจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเอลสูตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยมันตาทิพย์เหรอ
อืม double kill
ฮะ
มันตาทิพย์ไอ้เหี้ยโปสัตว์โป
คาริ
เออจริงๆกูอยู่ในพุ่มไม่มีบอร์ดอะไรเลยมันเห็นกูได้ยังไง
อาจจะปักไว้ก็ได้นะ
ก็มึงไงมันกับอาดูอินอ่ะ
ไม่ก็กูไม่ได้ไปหามันสักหน่อยกูอยู่ติดในพุ่มนี่ไง หรือว่าอยู่ในพุ่มนี่วะไม่มีนี่ กูไม่น่าไปช่วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างแรงเลยเฮ้ย
โอ้
กูไม่ได้ออกมาเลย
และตานี้แม่งไม่ไหวว่ะไม่ไปเคลียร์คลิปเลนกลางมันจะมาหากูหาแป๊ะมึงเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปโอ้ยเฮ้ยล่าง
เอาไม่เคลียร์คลิปเลนกลางนะพ่อ
ล่างกูก็โดน
ไม่มาช่วยเลี้ยงงานอ่ะพ่อ
เอาแล้วมึงก็ไม่มีโอ้ my god ไอที่อยู่เยอรมันอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยสมัยก่อนแบบ skill มันโคตรแรงเลยเว้ย passive มันโดนทีครึ่งหลอดเลยอะ มันเมื่อก่อนไง
ไม่ใช่ ตอนนี้ไม่แล้วไป
ตอนนี้มันกลายเป็น
เลิกพูดถึงอดีต
เออ my god กูโดนไคไอ้ปันกูสามารถสวนมันได้ และมันจะเข้ากู
โอ้
ตาย
โอ้โห
แรดนี่แม่งกูว่านะมันไม่เกิดจริงๆนะเนี่ยแค่มึงไม่บูมติ๊กแล้วมึงไปสู้เขาทำไมวะ
โอ้ มันมีอดีตงั้นเหรอวะ
แรด ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยโครงการป่าคนละครึ่งไอ้สัส
กูทำอะไรอะแรด
โอ้เปิดเฟอร์เรน ได้ไหมสวย
เออไอ้เหี้ยเอ้ยแรดปัญญาอ่อนไม่มีบูมติ๊กมึงจะไปดักเขาได้ยังไงแล้ว ผีตัวไหนที่มึงตายวะเหี้ย ตายเพราะแรดที่ไม่มีบูมติ๊กนี่มึงอับอายขนาดไหนมึงรู้ไหม
อืม
อีกสิบสามวิ
โคตรกระโปรกเลยแรดบูมติ๊กนี่ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยตายใส่เงาเว้ย ไม่ละไม่ละกูเปลี่ยนใจแล้วไม่เข้าแล้ว ไม่หิวไม่หิว <laughs> สวย เนี่ยสวยจริงไอ้เหี้ยตัวเองดันออกด่าตัวเองไปซะมึง <laughs> แรดเอ้ย ฉันน่ะชอบนายจริงแรสแรดตัวนี้มึงคิดยังไง
อุ้ยเหี้ย
โอ้โห
กับการ
แก๊กแก๊กแก๊ก
แรดตัวนี้หัวร้อนจนระเบิดไปเลยปะ
หุย
ไอ้เหี้ยแบบทำพลาดเองแล้วก็ด่าตัวเองเหี้ยกูไม่เข้าใจมันเลยทำเพื่ออะไร
เป็นพวกมาโซมั้ง
<laughs> เฮ้ยแบบมึงทำพลาด
แต่มาโซมันจะไม่ด่าตัวเองเลย
อ๋อจริงดิลืมไปเหี้ย
มันต้องเป็น เออมันต้องเป็นอะไรนะ ไม่รู้ดิเข้ามาโซนไม่ใช่เหรอว่ามันชอบความเจ็บปวด ชอบความโดนทรมาน
แต่มันไม่ด่าตัวเองด้วย
ฮิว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  อ้าวเหี้ย
<laughs> กูไม่รู้อะไร
ฮิวช้าไปหน่อยโทษที
เออนี่เนี่ย
อยู่แล้วใครยืนนะไม่มีใครยืนทั้ง
ไม่มี ดี พี เอส
แพนด้าน้อยแพนด้าตัวจอยหาฮ่าฮ่าชิบหายแล้ว มึงเป็นเฮียอะไรสวยอยู่นั่นแหละ
กูว่าแรดมัน
ตายไม่พักเลยเฮียตัวเพื่อนกู ไม่ใช่หมายถึงพวกมึง
ไอ้
สวยงาม
ตายไม่พักเลยกูก็เลยสามตัวละ
อืม
แรดพอๆกับมึงเลยเนี่ย แรดตัวนี้แม่งปัญญาอ่อนนะกูพูดจริงนะเนี่ย กูกูไม่ได้จะด่าอะไรมันแต่มันไม่ใช่หมายไม่ใช่ด่าดิกูด่ามันแหละเออแต่กูไม่ได้จะบูลลี่มันแต่มันปัญญาอ่อนน่ะมึงไม่มีบูมติ๊กแล้วมึงจะทำอะไร
อ้า
ไงนะอ่า
ปอมปอมแหกกันตอนละ ไปฟาร์มให้
ความจริงกูอยากเอาขวานเอาไว้แต่ด้วยความที่ว่าการนี้ไม่มีดี
มันไปฟาร์มให้ได้ Boomstick ก่อนไหมไอ้เหี้ย
พี เอสกูเลยต้องจำเป็นต้องแรงอะนะ
มึงมึงไม่มึงไม่ไปฟาร์มให้มันได้ Boomstick ก่อนไหมแล้วค่อยมา fight อ่ะโอ้โห
แบบชิ้นแรกที่มึงควรบอกเว้ยคือบูมติ๊กเว้ยให้มันแรงอุ้ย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 
โอ้โหเหี้ยไม่ทัน
อุ้ยอุ้ย ตายแล้วเชี่ยแล้วเชี่ย
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกูเอ้ยปันสวย
กูตายแล้ว โอ้ยกูกูรอดว่ะเฮียดีนะ
โอ้แต่มันเยอะเกินว่ะ
สวยสี่ตัว
อืม
ไม่จริง
ประเด็นคือดันอยู่ข้างบนนั่นแหละ ฉะนั้นกูจะไปเอาราวิลแล้วกัน แรดแม่งโหดว่ะทีมเราหัวสุดแล้วไอ้แค่ โอ้ย โอ้ เอ็กคิว เอลสู เอ็กคิว กันเลย
ฮะเอลสู่เอลคิว
เออ โอ้โห Jesus เจอแล้วกูซีดเลย นี่นะนี่เป็นไงละหน้า
เอ้าไอ้เหี้ยปลาดอกไม่โดน
ฟเรนตอนนี้ไม่เท่าไหร่หรอกถ้ามันไปอุ้
ไอ้เหี้ย
แตก
ยอลิสไอ้เหี้ยใครได้วะ
กูรู้กูรู้ละกูรู้ละมันมีพาณิชย์ไว้ทำไม
กู
ทำไม
มีไว้สโลไอ้เหี้ย
อืมสโลแล้วก็จะปาดอกได้แม่น
อืม มึงรู้เออได้คิวทุกครั้งเลนนะ
ๆใครวะบอกใครอะกูเหรอ
ไม่รู้ดิ อะไรของมันวะไอ้เหี้ย
กูก็ควรได้คิววะวะกูไป carry ไอ้กระตาเนี่ย
ลาเก่งฮะ
ได้อะไรวะ
มึงทำอะไรมั่ง
ฮะ
มึงทำอะไรบ้าง
มึงทำอะไรบ้าง
เฮ้ยเลือดเหลือแค่นั้นตายนะเฟรนกูเตือนแล้วนะ
กูต้องออกตัดเลือดแล้ววะเฮียแรดชาตินี้มันคงไม่ได้อะ
จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยจะออกจากเงือกกันหรอกนะเพราะว่าประสิทธิภาพที่มันออกจากเงือกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
โอ้
อืม
มันออกได้แต่มึงต้องออกบูมติ๊กก่อนฟังกูนะบูมติ๊กอยู่ไหน
อ้าวเฮียตายกันหมดแล้วเหรอ ไม่ถึงว่าปัน
โอ้ นิดเดียวเอง
อุ้ยแฟด
คือดี พี เอ็กซ์ ฝั่งนู้นมันดีจัดไงเว้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยเชี่ยโอ้ย
เราต้องจัดการตัวดี
แม่ง
พี เอส มันให้ได้ก่อนวะ
คือเรากำจัด ดี พี เอ็กซ์ ไม่ได้เพราะเราไม่มี ดี พี เอ็กซ์ ไว้ก่อการแท้งเขาเหมือนกัน
อืม
ไอ้ไทม์กูว่านะมึงต้องออกบูมติ๊กอะไร <laughs> นี่ไงเรียบร้อย
ไอ้เอ้ยโดนดี
มึงดูดิ ตาย
พี เอส จี้ไอ้สัตว์โอ้
ตาย
โดนชาร์จยิงเดียวตูมนั่นละแรดมึงควรจะโป๊กไม่ใช่เข้า
แต่มันเข้าไปแล้วไอ้ช่วยไม่ได้วะ
ไม่นะ
เอ้า
แทงฝั่งเขาเป็นแทงที่เกิดเร็วมากโอ้ไม่นะใครใครเป็นอะไรวะ
ทีมึงว่าคนอื่นนะแลกทีมึงทำเองนะกูขอว่าได้ไหม
ลองด่ามันนี่ลองด่ามันนี่
ล้าเก่งเจ๊ขี้เกียจลด ด่าไปว่างั้นปัญญาอ่อน เฮ้ยแล้วมึงมาทำอะไรตรงนี้อ่ะแลก
อุ้ยเชี่ยแล้ว ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ นี่นี่ไม่ได้ปะ
อืมได้ปะวะ
ขอคืน
แต่กูคือคนตีป้อมเออแต่ก็ช่างมันเถอะตีกันได้ได้อยู่แหละ
กูตีเองก็ได้วะ กูตีให้ก็ได้
ได้อยู่นะเออไม่ได้ เอ้ยหลังไอ้เฮียเฟอร์เรน
เออจะปั๊บปั๊บโอ้โอ้โอ้เทคนิคเทคนิคลับเทคนิคลับ
เทคนิคลับตระกูลปล่อยหลอมา
ยี่ ไม่มีเพราะนั้นนะมีแต่มีแต่
โอ้ยเกือบ
จ้า โอ้ย
ทำไมกูต้อง skill โดนด้วยวะ
เอ้ยไม่โดนไม่ได้คิวนะเว้ย
ใช่นั่นไงที่กูต้องการ
นั่นแย่ว่ะ
อืม
เนี่ยมาแล้ว
เฮ้ยอะไรนะอาดูอินโอ้โห
โอ้โหแม่ง
เยอะนั่นน่ะ
คืออ้าดูดอ้าฟิกเกอร์ดูด
อืม
โอ้โอ้โหมัน เกินเลยใช่สโลเยอะมากอะเอาเข้าไม่ได้ กูจะได้เอลสูแต่ละตัวนี่แม่งไม่ได้เลยเว้ย
กูไม่นับมาลาดนะเพราะว่ากูทำ damage ใส่เฮียนั่นเยอะสุด
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะนะ แต่แรดอาจจะว่ามึง
อืม
มันหยุดพิมพ์แล้วเนี่ย
What กูทำ damage ใส่เฮียนั่นเยอะสุดนะ
ลาวเก่ง แรงจังวะ ก็ใช้ damage แรดกันละกันไอ้เหี้ย damage เวทพันห้าแต่มึงทำอะไรได้บ้าง
เออเกินแรงจริง
แค่ช่วยแรงจังวะแทงมันไม่ตายกูทำอะไร carry มันไม่ได้
เราไม่มียุทธเราไม่มียุทโธปกรณ์ต่อต้านแท้งไว้เฟิร์สมึงก็พูดอย่างนี้ดีกว่า
เออ
เอาจริงเราควรจบได้ตั้งแต่แต่จริงดับเราอะควรจะโถมแล้วจบให้ได้ภายในสิบนาทีไว้
คือแบบกูจะได้ carry มันแล้วมันแทงกูตลอดเลย ไม่เว้ยดับเรามันไม่เหมาะกับการเล่นนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
เราเรามันไม่เหมาะกับการตีป้อมตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย ตายซะมึงอะ
โอ้ยเชี่ยโอ้จบละเชี่ยชีวิตประเทศไทย โอ้ตาย
ประเทศไทยรอดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยสตันโดนกูอีก โอ้รอบนี้กูเล่นพลาดเยอะมากเว้ย ไม่ไหวจริง แรดมึงทำอะไรมึงอันติช่วยเพื่อนดิโอ้นั่นไงเฮียทาสอง ยิงดิยิง เฮ้ย กูเล่นแรดแล้วกูยิงแม่นกว่านี้อีกนะโอ้เหี้ยเจ้
กูไม่มาช่วยมึงตายนะเมื่อกี้
มึงมาทำไม เดี๋ยวมันด่ามึงนะเว้ย
เขาอยู่กับกูสองตัวเขาอยู่กับกูสองตัว
ลาสเก
ลาเก่งก็เฮียแล้ว เมื่อกี้ถ้ากูไม่พลิกเข้าไปฆ่ามันให้มึงก็แตกแล้วแหละ
กูบอกเลยมึงไปฮิวให้มันทำไง ทุกคนคงฉงนกันว่าทำไมครูถึงออกของเวทมา
โน ว่ากูทำ damage เยอะกว่าแรดอะ
ตอนเนี้ยแรดมันเริ่มมี
แกกำลังจะออกอาร์ติกออฟสินะ
ใช่ ตอนนี้แรดจะแรงกว่ามึงแล้วไปถามมันได้บูมติ๊กได้ที่ของทุกอย่างมันแล้วไป
ใช่
ใช่ว่าไงกว่าก็จริงแต่ว่าไงไฟมันไม่ทำอะไรก็ไม่เอานะ
กู
แต่มันไม่เคยโดนอ่ะ
ไงไฟไม่เคยทำอะไรก็ไม่เอานะ
มันมูดา มันมูดามูดา หนูไม่ช่วยหนูจะรอร้านในเยเคมาด้วยกันสินะพวกแกนะ ลา
ลา
ลาส เอาเอิญก็ตัดเลือดได้
กูว่ากินมึงออกจากเงือก
อืมไม่รู้ดิ
คือกูปั่นแล้วเลือดกูไม่ขึ้น
ปัญหาเดียวกูตอนเล่นเวเลสเลยกูก็เลยเลี่ยงที่จะไม่เล่นแม่งละ แม่งเลย
คือปั่นตัวอื่นกูเลือดเด้งนะแต่ว่าปั่นอากูอิมแม่งไม่เด้งว่ะ
โอ้ไม่นะกูขอโทษ
ค่อยๆตอดมันไปเรื่อยๆ
แพนด้าตายนี่สะทุนมาก กูขอโทษทุกคนกูทำอะไรไม่ได้ นี่ไง ตูม
พวกแกดูเกาะฉัน
ถ้าเล่น แรงนะแต่กูไม่สามารถเข้ามันได้มันโอ้โหมันหนีฟุบฟับฟุบฟับเร็วมากอ่ะ อุ้ย น่าจะเป็นมาม่านี่
สวยสุดๆเลยว่ะ
โอ้เกิดไปแล้ว
ฮิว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 
ทำไมแลไม่ตายวะ
ฮิวเฟิร์สเล่นต่อ
อ้าวขอบคุณ โอเคโอเคโอ้โหเฮียคีบเดินอย่างนี้กูถอดวอร์ดด้วยกันเว้ยยอมยอมยอมกูซะนั่นแหละ
ป้อมท้ายใครก็ได้
อืมนี่
แทง
แทงหน่อย
ไปไปตีตีสิวะตีสิวะ
ตี ตี
อืมยอมเล่นกันอยู่สี่คนเอ้าพวกกูก็เล่นกันอยู่แค่สามคนเหมือนกัน
โอเค เออ
หนักกว่าพวกมึง
อ้าวพวกกูมีกันแค่สามคน
สามคน
เฮ้ยพวกกูแม่งเล่นกันอยู่สามคนอลิสอะไรเนอะ
กับเทเลทับบี้สองตัวเฮ้ย แต่กูว่าอลิสมันก็พอช่วยได้นะเกาะมันก็
อลิสอลิสช่วยเยอะอยู่นะแต่แรกอะ
อืมอลิสช่วยเยอะอยู่
มัน
แต่แรดไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ดิแรดอะคือมึงเข้าใจไหมว่าแรดอะมึงรู้มาทำไมมันถึงแรงเพราะ skill สองเว้ย
กูได้กูได้ เอ็ม วี พี ด้วยอ่ะแม่งหาว่ากูลาดไอ้เหี้ยกูทำ damage เยอะสุดแท้
damage เกือบจะสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยเอาจริง
ๆเออทำ damage เยอะมากเลยนะ
คือไอ้แรดอะมันมันมึงรู้ไหมพลาดแรกของมันคืออะไรมันไม่ออกมุมติ๊กก่อนพลาดสองคือถ้า skill สองมันไม่โดน
<laughs>